เสร็จแล้วค่ะ ขาหมูพะโล้เรา เนี่ยค่ะ ท่วมๆเลย ยังเดือดอยู่เลยนะคะ เพิ่งปิดไฟเมื่อกี้ ตักขึ้นให้ดู พรุ่งนี้มีขาหมูพะโล้นะคะ ขาหมูน้ำแดง ข้าวขาหมู จานละ 50 บาทค่ะ สนใจทักมาได้นะคะ สั่งจองได้ก่อนเลยแล้วมาแวะรับเอาที่ร้านได้ค่ะ